ทำอย่างไรให้มีกำลังใจในการทำงาน เพราะว่ากำลังใจเนี่ยมันทำให้เราได้รับริสกีอย่างมากมาย อันดับแรกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จแล้วก็มีกำลังใจในการทำงาน คุณจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายในการทำงานครับ เป้าหมายคือเป้าหมายระยะสั้น ระยะยาว ระยะสั้นเช่น วันนี้คุณมีเป้าหมายอะไรที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จ เช่น วันนี้คุณอาจจะต้องปิดการขายเท่านี้อ่ะแล้วก็ประจำสัปดาห์คุณจะต้องมีขยายทีมงาน ขยายบริษัทของคุณรายได้ของคุณ หรือประจำเดือนที่คุณจะต้องปิดเคสใหญ่อะไรประมาณนี้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะมาเมื่อไหร่ที่เรากำหนดเป้าหมายมันจะมี สองสิ่งตามมานั่นก็คือ timing ครับ timing คือมันก็จะมีการกำหนดเวลามาละ แล้วก็อันที่สองมันจะมีเรื่องของ action ทุกครั้งที่เรากำหนดมันจะมี สองสิ่งนี้ แต่ถ้าเราไม่กำหนด timing กับ action คือการลงสนามมันจะไม่มี เหมือนผมตอนนี้นะครับ ผมก็จะมีการเตรียมความพร้อมตลอดว่า โอเค การที่ถ้าเกิดว่าผมมีเป้าหมายชัดเจนแล้วเนี่ย ผมก็จะรู้ว่าผมจะต้องเตรียมเนื้อหาอะไรบ้าง ผมจะต้องทำคอนเทนต์อะไรบ้าง เห็นไหมผมก็จะเตรียมเนื้อเอ่อเสื้อเสื้อผงเสื้อผ้า ชุดสูทเพื่ออะไรเพื่อที่ผมจะอัดคอนเทนต์เวลาผมเดินทางไปไหนเนี่ย ผมก็จะมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลา เพราะเป้าหมายผมยิ่งใหญ่มากนั่นคุณจะเห็นว่าผมอัดคอนเทนต์ก็ดี ผมไปต่างจังหวัดหรือผมบินไปต่างประเทศ แต่สุดท้ายแล้วผมก็ไม่ทิ้งเป้าหมายของผม แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีเป้าหมายเราก็จะไม่มี passion ครับ เป้าหมายอ่าหลังจากเป้าหมายมันจะตามด้วย passion ดังนั้น passion เนี่ยมันทรงพลังมากๆ มันจะทำให้เราประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่อง และสูงสุดก็นั่นคือพันธกิจครับ คุณมีพันธกิจอะไรในการที่จะใช้ชีวิตบนโลกใบนี้ ผมมีพันธกิจคือผมต้องการที่จะปลดล็อกผู้คนให้ค้นพบทางออกในการใช้ชีวิต ให้เขามีรายได้ ให้เขามีเขาเรียกนะมีความรู้ในการไปหาเงิน มีเครื่องมือในการไปหาเงินทำให้เขามีความอะไรนะ มีจิตวิญญาณที่พวกเขาไม่มีกำลังใจพอเขามาดูคลิปผม เขาก็ได้รับการปลดล็อกเหมือนที่ท่านดังนั้นใครก็ตามนะครับที่คุณอยากจะปลดล็อกตัวเองเกี่ยวกับเรื่องนี้ ผมบอกไว้เลยว่าคุณจำเป็นที่จะต้องมีเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็มี passion และก็สิ่งนี้แหละทำให้คุณปลดล็อกและประสบความสำเร็จสำหรับใครที่อยากจะขอคำปรึกษาดีๆจากผมนะครับ คุณสามารถกดลิงก์นี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมมีคลาสสอนเกี่ยวกับโครงด้านการเงิน หรือใครที่อยากจะขอคำปรึกษาจากผมนะครับ รีบลงทะเบียนใต้โพสต์นี้ครับ ตอนนี้มีคนลงทะเบียนมาเยอะมาก และพวกเขาตื่นเต้น พวกเขาได้เรียนกับผม และพวกเขาเอาความรู้ไปใช้ได้จริงชีวิตของพวกเขา เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ